ก็สวัสดีคนดูด้วยแล้วกันนะครับนะ วันนี้ก็อยู่ใน map Anime Vanguards นะครับนะ วันนี้ผมจะมารีวิวทีม Shiny นะครับนะ จะเรียกทั้งทีมได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ แต่ผม ในตอนนี้มี Shiny 4 ตัวนะครับนะ แต่ว่ายังปั้นไม่สุดเลย ต้องรอก่อนนะครับนะ นี่ ตัวนี้ไฮไลท์เลย ไฮไลท์ ไฮไลท์ อีกิจ Shiny นะครับนะ แล้วก็ นารูโตะ นารูโตะนี่เท่นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิว นี่แหละทีม Shiny เดี๋ยวตัดไปในเกมมาแล้วกัน ไป มาวางได้วางเลยนะ ผมจะรีวิวแบบว่าตัว Shiny อีโวเกือบทุกตัวเลยนะยกเว้นเวจิต้านะครับนะ <laughs> แต่ว่าตัวอื่นนะอีโวแล้วนะ นี่ชาแฮอินนะครับนะ นี่ก็นารูโตะ เดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์หน่อย มีเอฟเฟกต์ไหม เฮ้ยมันจะมีนะ เหมือนจะเป็นสีม่วง เหมือนจะมีเอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์ของ Shiny นะครับนะ เหมือนจะมีหรือเปล่า ต้องรอดูนะ แต่ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับนะ เดี๋ยววางเบจิต้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับนะ ทีนี้แหละกองทัพ Shiny ของจริง โอ้โอ้โอ้ ขอปิดก่อนแล้วกัน ขอ พวกสปีดลากอนให้ตันก่อนแล้วกัน ผมจะอยากแบบว่าอยากรีบอัพให้ตันก่อนนะ คือ ตัวที่ผมเอามาเล่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยเก่งนะครับนะ ถ้าเทียบกับเซตเก่า เซตเก่านี่กินขาดเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพจาก E คิดก่อนเลย เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ของร่าง Shiny เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไหม ต้องลองดูนะ เดี๋ยวผมรออัพ อันสุดท้ายของ E คิดก่อนนะ อันสุดท้ายมันเป็นสีม่วงแสดงว่าเอฟเฟกต์มันเปลี่ยนนะครับนะ เดี๋ยวกด F เอาง่ายกว่า เดี๋ยวขอไขพวกนี้ก่อน ขออัพก่อนได้ไหมล่ะ เดี๋ยวดู โอ้ยมันเอฟเฟกต์จะเปลี่ยนด้วยนะ เราว่าแม่งหลุดแล้วหลุดแล้ว ของตัวอื่นไม่น่าจะเปลี่ยนนะน่าจะเปลี่ยนของ อีกิทอย่างเดียว ไม่ไหวนะโอ้ยหลุด เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะ ก็ตัดเข้าไปในเกมแล้วนะครับนะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ผม อัพให้ดู จนสุดไม่ได้นะครับนะ แต่ว่าทีม Shiny ของผมก็มีประมาณนี้เลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือ ทีม Shiny ของผมมันยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะอัพให้ดูทุกตัวได้เนาะ จะขอตัวไปปั้นมันให้สุด ละกันนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกัน ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะมาโชว์แอคเฉยๆ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว